สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะคะ ที่นี่ขึ้นชื่อว่าเรามีลานน้ำพุร้อนที่สวยเป็นอันดับต้นๆของประเทศเลยก็ว่าได้ค่ะ
พี่ปูรู้ไหมครับว่าน้ำพุร้อนที่นี่แตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างครับ
แตกต่างยังไงคะ
ซึ่งน้ำพุร้อนที่นี่นะครับแตกต่างจากที่อื่นก็คือเป็นน้ำพุร้อนที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนมีน้ำพุร้อนและน้ำตกอยู่ในที่เดียวกัน ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ
โอ้โห ค่ะต้องบอกเลยว่าว้าวมากๆทีเดียวแต่ว่าตอนนี้ค่ะเราสองคนอยู่ที่นี่เลยลานน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนค่ะ
อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนอยู่ในอำเภอเมืองปาน มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานครับ เกี่ยวกับความงดงามของน้ำพุร้อน ซึ่งน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนนั้นเป็นสายน้ำแร่ที่เลาะเลี้ยวตามโขดหินน้อยใหญ่ บนพื้นที่บริเวณ 3 ไร่ โดยน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนนั้นจะสวยงามเป็นอย่างมากในยามเช้าตรู่และยามเย็นย่ำอาทิตย์อัสดง แสงแดดอ่อนๆจะกระทบไอน้ำจากบ่อน้ำแร่งดงามเหมือนภาพวาดของจิตรกรเอก และบางครั้งก็แลดูลึกลับน่าค้นหา กลิ่นกำมะถันจางๆของน้ำพุร้อนสร้างความรู้สึกสงบได้อย่างน่าประหลาดใจ เรียกได้ว่าสามารถช่วยผ่อนคลายความเครียดและความเหนื่อยล้าได้เป็นอย่างดี
ที่นี่นะครับพี่ปูตั้งอยู่ไม่ไกลเลยครับห่างจากตัวเมืองประมาณแค่ 75 กิโลเมตรเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าถ้านักท่องเที่ยวคนไหนอยากมาที่นี่แค่ปักหมุดว่าอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนก็สามารถมาได้ง่าย ๆ เลยครับ
และที่สำคัญนะคะบ่อน้ำร้อนที่นี่มีถึง 9 บ่อด้วยกันนะคะ มีทั้งแบบธรรมดาและก็แบบไหลซึมด้วยนะคะ อุณหภูมิของบ่อน้ำร้อนที่นี่เนี่ยเริ่มตั้งแต่ 68 องศาถึง 82 องศาเซลเซียสเลยทีเดียวค่ะ
พี่ปูครับตามธรรมเนียมแล้วถ้าเรามาที่นี่เราต้องทำอะไรบ้างล่ะครับ
นี่ค่ะหิ้วมาจากบ้านเลยทีเดียว หรือใครจะซื้อที่นี่ก็ได้นะคะสำนักงานอุทยานเขามีจำหน่ายค่ะ นั่นก็คือการลวกไข่นั่นเอง มีทั้งไข่นกกระทาแล้วก็ไข่ไก่ด้วย วันนี้เราจะมาเปลี่ยนไข่ไก่ธรรมดาให้เป็นไข่ออนเซ็นค่ะ
วันนี้จะทำเมนูอะไรดีล่ะครับพี่ปู
แหมเขาต้องบอกว่าความพิเศษวันนี้ก็คือน้ำพุร้อนของเราสามารถทำให้ไข่ธรรมดาแบบนี้กลายเป็นไข่ออนเซ็นได้เลยง่ายๆ แค่ลวกไข่ก็อร่อยแล้วค่ะ
ไปกันเลยครับผม
ไปลวกกันเลยค่ะ
หากจะพูดตามหลักการทางธรณีวิทยากล่าวได้ว่าบริเวณน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนนั้นเป็นรอยเลื่อนของเปลือกโลกที่เคลื่อนตัวอยู่ โดยน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนนั้นเกิดจากน้ำเย็นบนผิวโลกลงสู่ชั้นหินและถูกกักเก็บเอาไว้ เมื่อชั้นหินอุ้มน้ำที่มีความร้อนจากหินเหนือใต้ดิน น้ำจะเดือดและมีอุณหภูมิสูงขึ้น ก็จะเกิดแรงดันทำให้ผุดขึ้นมาบนผิวดิน และกลายเป็นน้ำพุร้อนที่มีอุณหภูมิสูงมากพอจนสามารถลวกไข่ไก่ให้สุกได้กันเลยทีเดียวครับ
พอมาถึงบ่อน้ำพุร้อนแล้วนะคะ แต่ละบ่อเนี่ยเขาจะมีป้ายบอกนะคะว่ามีอุณหภูมิเท่าไหร่ และต้องใช้เวลาในการต้มไข่กี่นาทีค่ะ อย่างเช่นบ่อนี้นะคะ มีอุณหภูมิอยู่ที่ 70.1 องศาค่ะ ใช้เวลาในการต้มไข่ 17 นาที ถึงจะได้ไข่แดงที่แข็งและก็ไข่ขาวที่เหลวด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะน่ากินขนาดไหนค่ะ ต้มเลยจ้า ได้เวลาแล้ว 17 นาทีแล้วค่ะตั้มมาดูไข่ของเรากัน ว้าวนี่ค่ะ 17 นาทีแล้ว เดี๋ยวข้างในจะเป็นแบบว่าไข่แดง แข็งแล้วก็ไข่ขาวเหลวหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันนะคะ นี่ค่ะออนเซ็นน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนของเราค่ะ
อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนกับความงดงามตามธรรมชาติในหลากหลายฤดูกาล โดยในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวแห่แหนกันมาเที่ยวน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนกันเป็นจำนวนมาก เพราะอยู่ในช่วงของฤดูหนาว บรรยากาศของอำเภอเมืองปานก็จะปกคลุมไปด้วยไอหมอกและความหนาวเย็น เหมาะกับการมาพักผ่อนที่น้ำพุร้อนแห่งนี้ แต่อย่างไรก็ตามครับ ช่วงฤดูฝนหรือช่วง green season หากมาเที่ยวที่น้ำพุร้อนแจ้ซ้อนก็จะได้อีกบรรยากาศแห่งความเขียวขจี และความชุ่มฉ่ำของผืนป่า ซึ่งเป็นความงดงามที่แตกต่างกันออกไป
หลังจากที่เรามาถึงจุดนี้แล้วนะคะ เราก็ได้นำไข่ไปลวกน้ำแร่มาเป็นที่เรียบร้อยกินกันอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าที่นี่เนี่ยนอกเหนือจากการเอาไข่มาต้มแล้ว เรายังมีกิจกรรมอย่างอื่นอีกด้วย อย่างเช่นเรื่องของการนวดค่ะตั้มและก็ยังมีอาบน้ำแร่ด้วย น้องตั้มเลือกอะไรดีคะตอนนี้
อืม ตอนนี้ผมรู้สึกเหนียวตัวมากเลยครับพี่ปูขอไปแช่น้ำแร่ให้สบายๆตัวก่อนดีกว่าครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าตั้มไปอาบน้ำแร่ส่วนปูจะไปนวดนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตรงนี้ แล้วเดี๋ยวขึ้นไปเที่ยวน้ำตกกันต่อนะคะ
ได้เลยครับผมแล้วเจอกันนะครับ
โอเค บ๊ายบาย
ในอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนครับก็จะมีห้องอาบน้ำแร่ที่สามารถเลือกได้ทั้งแบบส่วนตัวและห้องรวมแบบตักอาบกลางแจ้ง โดยน้ำแร่ที่นำมาใช้นั้นต่อท่อตรงมาจากบ่อน้ำพุร้อนที่มีอุณหภูมิน้ำแร่ตั้งแต่ 39-42 องศาเซลเซียส และสามารถที่จะใช้แช่อาบได้เลยครับ ก็เรียกได้ว่าไม่ต้องไปอาบน้ำแร่ไกลถึงประเทศญี่ปุ่น ที่ลำปางของเราก็มีออนเซ็นให้ได้อาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนเช่นกันครับ อีกด้านของห้องอาบน้ำแร่ก็จะมีบริการนวดแผนไทยให้กับนักท่องเที่ยวได้นวดผ่อนคลาย โดยผู้เชี่ยวชาญในการนวดที่ได้รับมาตรฐานงานบริการด้านวิชาชีพแพทย์แผนไทย ผ่านใบรับรองมาตรฐานจากกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก โดยนักท่องเที่ยวเองนั้นสามารถใช้บริการได้หลังเหน็ดเหนื่อยจากการเดินเที่ยวชมอุทยานมาตลอดทั้งวัน ธรรมชาติของอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน มีความหลากหลายท่ามกลางผืนป่าเบญจพรรณมีความชุ่มชื้นตลอดทั้งปี ซึ่งน้ำตกแจ้ซ้อนที่ปู่และน้องตั้มกำลังจะไปชมความงามนั้น อยู่ไม่ไกลมากนักจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ สามารถเดินขึ้นไปตามทางประมาณ 500 เมตร ซึ่งในฤดูฝนนั้น น้ำตกก็จะมีความสวยงามชุ่มฉ่ำเป็นพิเศษกันเลยทีเดียวครับ
ที่นี่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะเป็นจุดแรกชั้นแรกเรียกว่าตาดหลวงค่ะน้ำตกแจ้ซ้อนนะคะเรามีด้วยกันทั้งหมด6ชั้นนะคะ6ชั้นนี้เกิดจากการไหลรวมกันสำหรับแม่น้ำมอนด้วยนะคะทำให้เกิดน้ำตกแจ้ซ้อนที่สวยงามแบบนี้ละค่ะ
พี่ปูเห็นไหมครับว่ารอบๆบริเวณน้ำตกจะมีโต๊ะให้นั่งชิลกันด้วยนะครับหรือใครจะเอาเสื่อมาปูนั่งเล่นก็ได้นะครับเรียกได้ว่ามาอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนสามารถได้มาเที่ยวทั้งน้ำตกและน้ำพุในที่เดียวกันได้เลยนะครับ
สวยงามมากๆนะคะนั่งโต๊ะก็ได้เอาเสื่อมาปูนั่งก็ได้ด้วยชิลๆฟังเสียงน้ำตกให้ผ่อนคลายในช่วงวันหยุดได้ด้วยนะคะ
ในอำเภอเมืองปานนั้น นอกจากอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนแล้ว ชุมชนอันห่างไกลที่มีวัฒนธรรมความเป็นอยู่ที่น่าสนใจ ปู่และตั้มกำลังมุ่งสู่บ้านแม่แจ๋ม หมู่บ้านเล็กๆในป่าใหญ่ ซึ่งก็อยู่ห่างออกไปจากอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนไม่ไกลมากนัก โดยนักท่องเที่ยวสามารถเดินทางไปตามถนนสาย 1252 Lampang เชียงใหม่ ผ่านกลางหุบเขาดอยลังกา แม้ถนนจะคดเคี้ยวและสูงชัน แต่สองข้างทางนั้นก็เต็มไปด้วยทิวทัศน์ที่ธรรมชาติได้รังสรรค์เอาไว้อย่างสวยงาม
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงปากทางเข้าหมู่บ้านแม่แจ่มกันแล้วค่ะน้องตั้ม
เราต้องเดินเข้าไปไกลมากไหมครับพี่ปู
ไม่ไกลเลยจ้ะอีกนิดเดียวตรงนี้นี่เอง
นิดเดียวจริงๆใช่ไหมครับ
จริงๆค่ะ
ป้า
<laughs> หน้าตาเหมือนไม่เชื่อนะแต่ว่าจริงๆแล้ววันนี้โชคดีมากเลยนะคะน้องตั้มเพราะว่าเรามาเจองานนี้เลยแม่แจ่มแจ่มแต่หนาจะแจ่มขนาดไหนไปจ้ะไปดูกันค่ะ
อืม ไปเลยครับ
บ้านแม่แจ๋มเป็นพื้นที่ถิ่นอาศัยของประชาชนหลากหลายกลุ่มชาติพันธุ์ มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ ภูมิทัศน์สวยงาม อากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี ทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาสัมผัสบรรยากาศ และวัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมของบ้านแม่แจ๋ม ตำบลแจ้ซ้อน อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปางอยู่เสมอ ทุกๆปีของที่นี่จะมีลานกิจกรรมบ้านแม่แจ๋ม ซึ่งในวันที่ทีมงานไปถ่ายทำรายการนั้น ที่นี่ก็กำลังคึกคักกับกิจกรรมการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่มีชื่อว่าแม่แจ๋มแจ่มแต้หนา รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ อิ่มเอมไปทั่วทั้งลานหมู่บ้าน สร้างความประทับใจเป็นอย่างมากให้กับนักท่องเที่ยว ซึ่งนักแสดงมากหน้าหลายตาที่หมุนเวียนกันบนเวทีนั้น ก็คือลูกหลานชนชาติพันธุ์ของหมู่บ้านที่นี่นั่นเอง
ถือว่าการเที่ยวครั้งนี้เป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดสำหรับของผมได้เลยนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะ Unseen 13 อำเภอเราพามาอิ่มเอมกันที่อำเภอเมืองปาน ทริปต่อไปเราจะพาไปที่ไหนนั้นกลับมาติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ